เที่ยวป่าโอเพนอยู่กับจันจันแชมเปี้ยนอินนะครับ ในรุ่นของซูเปอร์โอเพนซูเปอร์โอเพนนะครับอยู่จันจันแชมเปี้ยนอินเที่ยวป่าโอเพนอยู่กับน้าเจี๊ยบนะครับ แล้วก็เทียทีมอยู่กับผมเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราจะได้โพสต์ทีละนะครับหนึ่งโพสต์นะครับ เพื่อในการถ่ายทอดในทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราโพสต์ของ S ที่สามอยู่นะครับ และเดี๋ยวพอแข่งขันกันเสร็จ S ที่สาม S ที่สี่ที่ครับไม่ได้ถ่ายทอดก็จะกลับมาครับ ก็จะได้ถ่ายทอดให้ครบพร้อมๆกันทั้งหมดสามสี่คันนะครับฉะนั้นแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านท่านจะได้ไปด้วยครับสอง SS นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้าน ลงไปแล้วคันที่หนึ่งของทางหมายเลข 44 นี่
ลงสอง ลง
ออกแบบไว้ เอาคันเล็กครับเป็นคันแรกนะครับ
เออพี่เผือกเขาลงไปเล่นอะไรกันอ่ะเขากวนกลางทำไมเหรอ
เสียงตรงนี้ครับก็ขอบคุณนะครับและขอต้อนรับนะครับ ทางมณฑลศักดิ์ศรีครับพี่มณฑลนะครับ เข้ามา
เอ้ยตอนแรก ตอนแรกผมเห็นสนามแห้งเป๊ะเลย
มีสายแล้วนะครับ
ตอนนี้เป็นอะไรกาแมไปแล้วเนี่ย
ครับ เป็นเป็นปูนฉาบแล้วตอนนี้ครับนะครับ พี่มณฑล
พร้อมฉาบเลยใช่ไหม
ครับผมพรุ่งนี้ครับสำหรับเกมบรรยายในช่วงเช้านะครับ ก็เอ่อจะอยู่กับพี่มณฑลนะครับสำหรับเกมแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ก็เอ่อเนื่องจากวันนี้มีกิจกรรมอีกหนึ่งนะครับของทางโตโยต้านะครับ ก็จะมีกิจกรรม off-road training นะครับ
ครับ
ก็มี instructor นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับเซียนของทางออฟโรดนะครับ ไปแนะนำแล้วก็เทคนิคต่างๆ ในการใช้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ บริเวณ control tower นะครับ แล้วก็จุดสำหรับ training ครับไม่ว่าจะเป็นทางจรัญคำพึ่งนะครับทางเอ่อสมควรเอ่อแก้วนะครับผู้ที่เรียกว่ากินแผนที่เป็นอาหาร
ครับ
นะครับสำหรับในการเดินทางทำกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็มีทางแม่หน่องนะครับ
กันออก
แม่หน่องนี่
นำทีม
แม่หน่องนำทีมนะครับ instructor
ครับโตโตโยต้า training นะครับครับมี
ครับผมเอารถโตโยต้า training มีทุกปีนะครับ ปีนี้ประจวบเหมาะกับอยู่ในการการแข่งขันพอดีกับพี่บรรจน
แต่ปีนี้อ่าพิเศษตอนที่มาร่วมมาร่วม training ในการแข่งขันด้วยปกติจะให้แต่นักแข่งในการ training ปีนี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านอ่าลงมาทางอ่าสมัครมาได้
ใช่ ออนไลน์
เอาล้มไปแล้วพี่พี่เฟือ
ล้มไปอีกหนึ่งกอแล้ว
สองต้นรวดเลย
น้ำหมูถูกใจ ตบมือเปี้ยเลย ไม่รู้ว่าต้นมันไปล้มโดนป้ายด้วยหรือเปล่านะ ตอนนี้ป้ายตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่อ่อนป้ายอยู่นี่ครับยังอยู่ครับ
ยังอยู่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  ยังอยู่
มันยังเหลืออีกกอหนึ่งนะ และกอนั้นเสาสัญญาณนั้นอยู่ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า
นะนั่นแหละเริ่มเขาของเราหลบไปแล้วฮะจะเอาอีกจะเอาต้นไหนก็เลือกเอาเลยพี่เผือกให้เขาเลือกเขาเอง
หลบแล้วนะ ตอนนี้ล้มไปแล้วครับ
หมดหมดแล้ว
แล้วหลักวินตอนนี้ ไปอยู่ตรงนู้นแล้วครับ ก็เรียนท่านผู้ชมทราบก่อนนะเรียนก่อนนะว่าปีที่นี้เป็นปีที่เอกชนครับสถานชนแล้วก็ นอนเป็นพื้นที่เจ้าของเดิมเอกชนนะครับเป็นสนามกอล์ฟนะครับของทาง
อ่า ตังปีมอเตอร์พาร์คอ๋อ
กระบี่มอเตอร์พาร์คแล้วก็ทางกระบี่มอเตอร์พาร์คนะครับ
ครับ
ก็อนุญาต
อ่า
เนรมิตพื้นที่กว่า 500 ไร่
ครับ
ครับเอ่อของสนามกอล์ฟกระบี่กอล์ฟคลับเนี่ยนะครับให้กระบี่มอเตอร์พาร์คบริหารจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่รู้ว่าต้นไม้ลงที่จัดเป็นยังไงแบบ
ครับ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะพี่น้องรถเราแข่งรถกันเนี่ยเราทำลายระบบนิเวศหมดเลยจริงๆในพื้นที่ธรรมชาติตรงเนี้ยเป็นพื้นที่เอกชนที่จริง
ครับ
ๆ จัดสรรไว้ออกแบบไว้สำหรับทำกิจกรรมลักษณะเช่นนี้อยู่แล้ว
ครับผมเพื่อกับให้ออฟโรดได้มาแข่งขันกันทุกปีครับ
ครับ ก็เรียนเชิญนะครับหลายๆท่านที่เป็นพี่น้องรถเราถ้าจะทำกิจกรรมแบบนี้นะครับเกี่ยวเรื่องการแข่งขันเชิญนะครับมาที่นี่เพราะทางการปีมอเตอร์พาร์คเนี่ยก็มีเอ่อออกแบบเช่นแบบเลียนแบบธรรมชาติได้เป็น station อยู่ทางด้านหน้า
ใช่ครับอ่าเรามากันเป็นกลุ่มจะมาเล่นกัน แล้วก็มีที่พักกางเต็นท์อะไรให้ก็มีห้องนงห้องน้ำให้
ใช่ครับ มีแคมแปงมีเอ่อมี
อ่า
camping มีกิจกรรม
ทุกอย่างครับ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเชิญชวนนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเอารถเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเริ่มมาจากคนที่มีใจรักในเรื่องของธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่เผือก
แล้วก็ใช้สมรรถนะของรถยนต์
โอ้โห นี่ปีนปีนเพื่อนเลยอ่ะ
ปีน
โอ้โห
ปีนเพื่อนก็แต่ขึ้นไปนู่นครับ
ปีนล้อเพื่อนขึ้นไปเลยเลย
พอพอไปใช้แล้วเกิดความถนัดก็เวทีต้องการเวทีมาแข่งขันแบบเนี้ยนะครับเพื่อความสนุกสนาน
คือบางคน
แล้วก็ใช้ทักษะ
บางคนพี่เผือก บางคนไม่กล้าเข้าป่า
ครับ
อ่ะอยากจะลองมาอ่าทดลองฝีมือ
ครับ
ในเนี่ยในเนี่ยเราถือว่าอ่าไม่อันตรายนะสนามแข่งขัน
ใช่ครับถ้าถ้าไม่จัดการแข่งขันเนี่ยก็มาได้
ครับ
ครับถ้าถ้าในกรณีไม่มีสิบเซียนประจัญบานท่านรวมกลุ่มกันมาแล้วอย่างยกตัวอย่าง 22 นเนี่ย
ครับ
จะจัดกันในวันที่ 789 เนี่ยนะครับ
มาจัดที่นี่ใช่ไหมครับ
อ่าเขาจัดที่ไทรน้อย
อ๋อที่ไฟน้อยครับ
ครับแต่ถ้า 22 นยกตัวอย่างเนี่ยจะมีกิจกรรมแบบนี้ทุกๆปี
ครับ
ทางกัมปีมอเตอร์พาร์คก็ยินดีต้อนรับนะครับ
อ๋อครับ จะมาจัดที่สนามเราก็ติดต่อได้
ใช่ครับก็มีการจัด
หรือชมรมที่อยากมาเล่น
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ผมบอกแล้วเป็นไงความมันตรงนี้เกิดขึ้น
โอ้ ระวังแล้วครับ โอ้โห
แต่มันแบบนี้ไม่ปลื้มเลยไม่อยากให้เกิดขึ้น ป้ายหลักหมายเลขเก้าล้มแล้วหรือยังครับป้ายล้ม
ป้าย ป้ายเป็นไง
DNF แล้วนะครับถ้าป้ายล้ม DNF นะครับ
พี่เผือก ผมกลัวป้าย ป้ายอยู่ไหม ป้ายอยู่ไหม?